หากพูดถึงวัฒนธรรม นวัตกรรม รวมถึงค่านิยม คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ที่แพร่หลายไปทั่วโลกในปัจจุบัน สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการทดลอง ทั้งเครือข่าย องค์ความรู้ ทักษะแรงงาน โอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา ทำให้ธุรกิจชั้นนำมากมายของโลกเกิดขึ้นและเติบโตที่นี่ ก่อนจะแพร่ขยายอิทธิพลไปยังประเทศอื่นๆ ความสำเร็จของธุรกิจในสหรัฐถูกสะท้อนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศ หรือ GDP ที่คิดเป็นตัวเงินกว่า 20 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 1 ใน 4 ของ GDP โลก และเป็นประเทศที่มีส่วนแบ่ง GDP มากเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเหตุผลนานับประการ จึงทำให้หุ้นสหรัฐมักถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตโฟลิโอหลักของการลงทุนในระยะยาวจากนักลงทุนทั่วโลก ซึ่งแม้ในช่วงปี 2020 ภาคเศรษฐกิจและธุรกิจในสหรัฐจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลก แต่จากผลการประเมินในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2021 พบว่าสหรัฐก็กลับเป็นประเทศที่มีคะแนนจากการฟื้นตัวจากการระบาดของโรคโควิด -19 ได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยเช่นกัน เศรษฐกิจของสหรัฐกลับมาขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งในภาคการผลิตและการบริการ จนทำให้ณปัจจุบันเศรษฐกิจสหรัฐได้ถูกเปลี่ยนจากยุคแห่งการฟื้นตัวเข้าสู่ยุคแห่งการขยายตัว นับเป็นโอกาสดีที่บลจ. Principal จะนำเสนอกองทุน Principal US Equity Fund เครื่องมือที่จะช่วยให้นักลงทุนสามารถเติบโตไปพร้อมวงจรการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ โดยกองทุน Principal US Equity Fund หรือที่เรียกสั้นๆว่า Principal USEQ จะเป็นกองทุนประเภท Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว อย่างกองทุน iShares Russell 1000 ETF โดยจุดเด่นของกองทุนนี้ ไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างโอกาสในการเติบโตให้นักลงทุนจากหุ้นของธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ มีประวัติความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รู้จักอย่าง Amazon Apple Google Microsoft Facebook หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์ขนาดใหญ่อย่าง Berkshire Hathaway ที่มีนักบริหารสินทรัพย์อย่าง Warren Buffett นั่งเป็นแชร์แมนและ CEO แล้ว ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆ ที่แม้ขนาดไม่ใหญ่เท่า แต่ก็นับว่ามีความน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มหุ้นขนาดกลางที่มีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าในช่วงที่เศรษฐกิจมีการขยายตัว อย่างบริษัทที่มีชื่อว่า Novavax ผู้ผลิตวัคซีนประเภทโปรตีนซับยูนิตก็เป็นหนึ่งในธุรกิจขนาดกลาง แต่สามารถผลิตวัคซีนประสิทธิภาพสูง อันเป็นที่ต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นบริษัทสินเชื่ออย่าง Credit Acceptance ที่มีบริการสินเชื่อประเภทรถแลกเงิน อันตอบโจทย์ต่อความต้องการในตลาดเป็นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนทำให้มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นจากช่วง 5 ปีก่อนหน้ากว่าเท่าตัวเลยทีเดียว จากตัวอย่างที่กล่าวมาจะเห็นได้ชัดว่าการลงทุนในกองทุน iShares Russell 1000 ETF ผ่านกองทุน Principal US Equity Fund นั้น จะสร้างข้อได้เปรียบให้แก่นักลงทุนหลายประการ จาก Universe ของการลงทุนที่กว้างและครอบคลุมในหลายอุตสาหกรรม สร้างโอกาสให้นักลงทุนได้มีส่วนร่วมเติบโตไปกับธุรกิจที่ทั้งประสบความสำเร็จอย่างมากมายแล้ว และธุรกิจที่กำลังเติบโตด้วยการสร้างสินค้าและบริการที่สามารถตอบโจทย์ต่อความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจจะลงทุนในกองทุน Principal US Equity Fund ก็สามารถติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวน และสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนของบลจ. Principal ทั่วประเทศ